แค่เรียนไปดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลคนที่รัก ก็คุ้มแล้ว โอ้ยศาสตร์การกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าหรือ reflexology เนี่ยเป็นศาสตร์ที่กำลังฮิตมากเลย
การกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าเนี่ย เส้นประสาทของเราเนี่ยเขารวมอยู่ที่ฝ่าเท้าอยู่แล้วคุณนึกออกไหม
อ๋อค่ะ
ซึ่งเวลาเรากดจุดเนี่ยมันก็จะไปสะท้อนตามจุดต่างๆในร่างกายซึ่งศาสตร์นี้นะครับอาจารย์เอเป็นผู้สอนนะครับใน The Magic Academy
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าถ้านักเรียนคนไหนมาเรียนนะอาจารย์ให้หมดเลยนะครับไม่กักใดๆทั้งสิ้นเลย
โอ้โห
นะสอนให้หมดทุกอย่างเพราะสิ่งหนึ่งที่อาจารย์มองและเล็งเห็นนั่นก็คือว่าวันนี้การบริการคือสิ่งสำคัญครับคุณจะบริการลูกค้าแบบไหน
อ่า
ให้ลูกค้ากลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง
ลูกค้าติดธุรกิจโต
อาจารย์จะบอกวิธีการให้กับคุณด้วยว่าทำแบบไหนทำอย่างไรต้องไปคุยกับใครไปเสนอกับใครนะให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างครับเทคนิคการตลาดนะทั้ง
ค่ะ อืม
รูปแบบของออฟไลน์และที่สำคัญครับจะให้การตลาดออนไลน์ไปด้วย
อาจารย์สอนเยอะขนาดนี้สงสัยคอร์สราคาแพงว่าแต่ว่าคอร์ส ราคาแค่หลักพัน
เราให้มากกว่าที่ทุกคนคิดอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ เราสอนวิธีการให้คุณทำธุรกิจในพื้นที่ของตัวเองได้
ถูกต้องครับนะคุณสามารถสร้างรายได้ในชุมชนของคุณในตำบลของคุณในอำเภอของคุณ
ค่ะ แค่เรียนไปดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลคนที่รัก ก็คุ้มแล้ว
ในอนาคตคุณสามารถต่อยอดธุรกิจเป็นครูนะครับเป็นเทรนเนอร์ในอนาคตได้ด้วยที่สำคัญครับ
อ๋อ
สิ่งที่คุณจะได้ก็คือใบประกาศที่ถูกต้องตามกฎหมายครับนะคุณสามารถเอาไปต่อยอดของคุณในต่างประเทศได้ด้วยนะนี่ครับ
ค่ะ ไม่เคยมีประสบการณ์ของทางด้านการนวดไทยมาก่อนเรียนได้ไหมคะอาจารย์
เรียนได้ครับเรียนสามารถเรียนได้ทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้มาก่อน
ค่ะ ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะที่ได้เห็นคลิปนี้นะเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากเลยดีที่สุดในรอบปีเพราะว่าเป็นโปรโมชั่นครบรอบ3ปีของบริษัทครบรอบของสถาบัน
ครับ
อาจารย์รับจำนวนจำกัดด้วย
แค่เพียง10คนเท่านั้นครับนะ10คนอาจารย์ให้ต่อรอบแล้วกันครับ
ค่ะ
นะใครที่สมัครก่อนก็ได้เรียนก่อนนั่นเองนะครับนะ
เต็มแล้วเต็มเลยนะคะ
ถ้าสนใจนะครับก็ทักแอดมินของเราเข้ามาได้เลยครับนะเขาจะให้ข้อมูลกับคุณนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ถ้าคุณพร้อมที่จะเติบโตนะสถาบันก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณให้คุณประสบความสำเร็จไปในทางด้านของศาสตร์การนวดแบบครบวงจรที่
The Magic Academy ครับ